นี่อาจจะเป็นบ้านหลังใหญ่ ไม่เหมือนกับที่บ้านของท่านผู้ปกครอง เพราะบ้านนี้มีพ่อเยอะแยะ ขณะเดียวกันก็มีแม่เยอะแยะด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ในครอบครัวแต่ละครอบครัวก็จะไม่มีความเหมือนกัน มีความแตกต่าง จะให้คล้ายกันขนาดไหนก็ไม่มีคำว่าเหมือน จะมีแค่คล้ายให้เท่านั้นเอง บางคนก็คิดว่าครอบครัวตัวเองอะไม่ได้มีปัญหาอะไร ครบถ้วน สมบูรณ์หมดแล้ว ในขณะที่บางครอบครัวก็คิดว่า ครอบครัวตัวเองเป็นครอบครัวที่มีปัญหา ปัญหาคืออะไรคะ ปัญหาก็คือเราไม่ได้อะไรเลย ครูแหม่มจัดงานวันพ่อ แน่นอนเราต้องพ่อเอาไว้เป็นเกณฑ์ ยึดพ่อเอาไว้เป็นหลัก แต่เราจะบอกว่าบ้านแต่ละหลังน่ะมีความสุขเหมือนกันทุกๆหลัง ครูแหม่มว่ามันไม่จริงหรอกค่ะ บ้านแต่ละหลัง มีความหลากหลาย มีความแตกต่าง หากการแสดงชุดนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองบางท่าน ที่อาจจะดูเสี่ยง หรือมองแค่ตัวเองเกินไป ลืมมองสิ่งที่อยู่รอบตัวเอง โดยเฉพาะลูกของตัวเอง เอาแพ้ เอาชนะ รักตัวเอง แต่สิ่งที่พ่วงมาโดยที่ตัวเองจะตั้งใจหรือไม่ คือลูก เป็นสิ่งที่ไม่ดู ไม่สนใจไม่ได้หรอก เพราะว่าลูกคือผลผลิตของเรา ผลผลิตของเราจะเติบโตต่อไปอย่างไร ก็จะอยู่ที่คุณพ่อแล้วก็คุณแม่ บทเพลงนี้ฝากไว้สำหรับท่านผู้ปกครอง ให้มองมุมการใช้ชีวิตในครอบครัวอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ มันอาจไม่ได้สดสวย มันอาจไม่ได้เป็นไปตาม เราคิดว่าวันพ่อทุกอย่างมันต้องเป็นบวก มันก็จะอาจมีบางอย่างที่เป็นลบ ขอขอบคุณนักแสดง โดยเฉพาะนักแสดงคนเล็กของเรา ขอบคุณนะคะ บางครั้งเขาอาจจะต้องถ่ายทอดความรู้สึก ก็ถือว่าเขาได้ทำดี แล้วก็เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมค่ะ
บางคนเรายังช้าเท่าเรา ถึงว่าเขาจะจากกันมาหลายที่ ต่างหยิบยื่นความดีให้แก่ กัน เป็นสุภาพ ฉันเป็นสุภาพสตรี ไม่กินเหล้าไม่สูบยา ฉันก็ไม่ยุ่งไม่ขี้บ่น วันเวลาผ่านไป แค่ชักเบื่อ ต่างไม่เหลือสิ่งดีมาอวดกัน ต่างคนต่างเริ่มทำในสิ่งใหม่ เริ่มกระทำตามใจที่ต้องการ ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะ ฉันไปงานเลี้ยงที่ทำงานค่ะ ผมเหลือเงินให้คุณแค่นี้พอนะ ฉันก็มีภาระใช้มากกว่าเก่า ยากเมื่อความอดทนถึงที่สุด จึงต้องหยุดไว้ตรงเลิกรา กัน มันจึงเป็นผลงานที่แสนห่วย คนที่สวยก็คือ ตัวลูก น้อย